โอเค สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมาสอนในเรื่องของโรคหัวใจในเด็กนั่นเอง จะมาสอนในเรื่องของที่เป็น congenital heart defect นะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ชนิด ก็คือชนิดไม่เขียวกับชนิดเขียว โดยที่ชนิดไม่เขียวมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบอีก ก็คือชนิดไม่เขียวที่เป็นแบบเลือดไหลจาก left to right shunt นะคะ คือจากซ้ายไปขวา แล้วก็ชนิดไม่เขียวที่มันเกิดจากเหตุผลก็คือเป็น obstructive defect ก็คือมีการอุดกั้นการไหลของเลือดนั่นเอง โอเค มาเริ่มที่อันแรกนะคะ ก็คือ congenital heart defect ที่เป็นชนิดไม่เขียว คือ acyanotic แบ่งออกเป็น 3 อันก็คือ PDA ASD แล้วก็ VSD PDA คืออะไรก็คือ patent ductus arteriosus นะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากการที่มันมีช่องว่างเปิดระหว่างบริเวณของ aorta ตรงนี้ก็คือบริเวณของ aorta กับบริเวณของ pulmonary artery นั่นเอง ตรงนี้คือบริเวณของ pulmonary artery ทำให้เลือดที่มันไหลจากข้างซ้ายตรงนี้ไหลไปข้างขวานะคะ หรือที่เรียกว่า left to right shunt ส่งผลให้เลือดเนี่ยมันไปปอดมากขึ้น อาการที่สำคัญที่เราจะพบจริงๆเนี่ย อาการจะคล้ายๆกันก็คืออาการ 3 ของ 3 อันนี้ก็คือ PDA ASD แล้วก็ VSD เนี่ยจะคล้ายๆกัน ความแตกต่างจะอยู่กันที่ lab มาดูอาการก่อน อาการจะมีอะไรบ้างก็คือ congest cough แล้วก็จะมี diaphoresis ก็คือเหงื่อออกท่วมตัวนะคะ มีอ่อนแรง หัวใจเต้นเร็ว หายใจเร็ว แล้วก็ทำให้เกิด respiratory distress ได้ cardiac output ต่ำก็คืออัตราการบีบตัวของหัวใจต่ำ ทำให้เกิด heart failure ได้นะคะ หรือว่าหัวใจล้มเหลวนั่นเอง lab ที่สำคัญที่จะพบใน PDA อ่ะ จะมี 3 ตัวหลักๆ อันแรกก็คือ pulse pressure กว้างนะคะ อันที่ 2 machinery like murmur คืออะไร ก็คือการเต้นของหัวใจที่มันผิดปกติ แล้วมันจะมีเสียงคล้าย murmur อันที่ 3 ก็คือมี bounding peripheral pulse ก็คือชีพจรส่วนปลายเต้นแรง โดยที่เราจะพบว่า LV ก็คือ left ventricle กับ aorta เนี่ยจะ enlarge ก็คือมีขนาดใหญ่ขึ้น LV ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ตรงนี้ LV แล้วมันก็จะส่งเลือดไปบริเวณของ aorta เพราะฉะนั้นตรงนี้กับตรงนี้ก็คือจะใหญ่ขึ้นนั่นเอง วิธีการรักษาคนไข้เด็กที่เป็น PDA คืออะไร ก็คือการให้ indomethacin indomethacin เนี่ยจะเป็นพวก prostaglandin inhibitor นะคะ ที่จะช่วยปิด ductus ก็คือปิดบริเวณตรงนี้นั่นเอง ปิด ductus บริเวณตรงนี้ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่หรือว่าหลังคลอดออกมา วิธีการที่เราจะต้อง observe คนไข้ที่ได้ indomethacin คืออะไร ก็คือ follow up อาการ พวกถ่ายเหลว ตัวเหลือง อาจจะทำให้เลือดออกง่าย หรือว่าพวกไต loss function ได้นั่นเองนะคะ ต้องสังเกตตรงนี้ดีๆ ส่วนใหญ่การผ่าตัดเนี่ยเขาจะทำในเด็กที่อายุมากกว่า 2 ปีขึ้นไป โดยการทำพวก ligation หรือว่าการใช้คลิปเนี่ยหนีบหลอดเลือดนั่นเอง Complication ที่สำคัญจะพบอะไรบ้างก็คือพวกติดเชื้อนะคะ พวก endocarditis แล้วก็จะมีพวก pneumonia ปอดอักเสบ แล้วก็ heart failure ได้นั่นเอง ต่อไปอันที่ 2 ก็คือ ASD ASD คืออะไร ย่อมาจาก atrial septal defect atrial ก็คือ atrium หัวใจห้องบนนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็เกิดความผิดปกติระหว่างผนังกั้นหัวใจห้องบนนะคะ ก็คือมันมีรูเปิดระหว่างผนังกั้นหัวใจห้องบน โดยที่ปกติแล้วอ่ะ มันจะปิดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นะ โดยที่เลือดมันจะไหลจากบริเวณของ left atrium เป็นบริเวณที่เลือดเนี่ยมันมีแรงดันสูงไปบริเวณของ right atrium นะคะ ก็คือบริเวณเลือดที่มีแรงดันต่ำ แล้วก็ส่งไปบริเวณของ right ventricle ทำให้พบ right atrium กับ right ventricle มันมีขนาดใหญ่ขึ้น โดยที่ ASD มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ชนิด ชนิดแรกก็คือ ASD1 ASD1 ก็คือจะอยู่บริเวณของ lower ก็คือบริเวณส่วนล่างของผนังกั้นหัวใจห้องบน ส่วนอันที่ 2 ก็คือเรียกว่า ostium secundum ก็คือมันอยู่บริเวณตรงกลางของผนังกั้นหัวใจห้องบน ส่วนอันที่ 3 ก็คือ sinus venosus defect ก็คือ ASD ที่มันอยู่บริเวณของพวกsuperior vena cava นั่นเอง โดยที่อาการที่พบก็จะคล้ายกันก็คือ congested cough ก็คือไอนะคะ แล้วก็จะมี diaphoresis เหงื่อออกท่วมตัว มี fatigue อ่อนล้า แล้วก็จะมีพวกheart rate tach แล้วก็มี RR อัตราการหายใจเนี่ยค่อนข้างสูง ก็คือทำให้เกิด respiratory distress ได้ อาการเหมือนกันเลย cardiac output ต่ำทำให้เกิด heart fail แต่ที่พบก็คือ RA กับ RV จะ enlargement หัวใจมีเสียงฟู่ แล้วก็จะมีพวก low pitch diastolic murmur นะคะ โอเค วิธีการรักษาก็คือ treat ตามอาการเลยให้ digoxin อันนี้เป็นตัวสำคัญเลย วิธีการให้ digoxin เนี่ย เราจะต้องจับเพา1นาทีนะคะ ก่อนให้ยา เพา1นาทีก่อนให้ยานะ โดยที่จับที่ไหน apical pulse ถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่มี heart rate อะอยู่ประมาณ 90 ถึง 110 ในเด็กอะให้โฮยาไว้ แต่ถ้าสมมติว่า heart rate อยู่น้อยกว่า 70 ในเด็กโตก็ให้โฮยาเช่นกันนะคะ โดยที่ปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมติค่าปกติของ digoxin level มันจะอยู่ที่ 0.5 ถึง 0.8 นะ ถ้าผิดปกติก็คือมากกว่า 0.8 นาโนกรัม per ml ทำให้เกิดอะไร เกิด digoxin toxicity Digoxin toxicity ทำให้เกิดอะไรบ้างก็คือเกิดพวกheart rate ต่ำนะคะ แล้วก็หัวใจอาจจะมีการเต้นผิดปกติได้ อันนี้ต้องสังเกตดีๆนะ ต่อไปก็จะให้เป็น restrict fluid ก็คือจำกัดน้ำ แล้วก็ให้พวก diuretic ก็คือยาขับปัสสาวะนั่นเอง โดยที่ complication ที่พบจะมีอะไรบ้าง complication ที่พบก็จะมีพวกหัวใจเต้นผิดปกติ มี heart fail แล้วก็ pulmonary embolism ได้ เพราะอะไร เพราะเกิดจากการเพิ่มปริมาณของเลือดที่มันออกจากปอดนั่นเอง ต่อไปอันที่ 3 VSD VSD ก็คือ ventricular septal defect ชื่อบอกเลยว่า ventricle ventricle ก็คือหัวใจห้องล่าง ก็คือมีรูเปิดบริเวณผนังกั้นหัวใจห้องล่างนั่นเอง โดยที่เลือดมันจะไหลจาก left ventricle นะคะ บริเวณที่มีแรงดันสูงไปที่ right ventricle บริเวณที่มีแรงดันต่ำเหมือนกันเลย ก็คือ left to right shunt ไปบริเวณไหน ไปบริเวณของ pulmonary artery นั่นเอง ทำให้เลือดไปปอดมากขึ้น โดยที่ปกติแล้วอ่ะ ไอ้เจ้า VSD เนี่ย มันจะปิดบริเวณ มันจะปิดประมาณ1ขวบนะคะ แล้วก็อาการก็พบสำคัญสำคัญก็เหมือนกันเลย พบเหมือนกับพวก PDA แล้วก็ ASD เลย พวกนี้ โดยที่เราจะพบผนังบริเวณตรงไหนใหญ่ก็คือบริเวณของ left atrium กับ left ventricle มันจะมี enlargement นั่นเอง วิธีการรักษาคืออะไร ส่วนใหญ่ก็จะทำการผ่าตัดนะคะ เป็น complete repair แล้วก็มี spontaneous closure ก็คือปิดได้เองของ VSD มันอาจจะทำให้ปิดได้เอง โดยที่จะเกิดในเด็กที่อายุ 3 ขวบนะคะ หรือว่าอาจจะต้องมีการสวนหัวใจ หรือว่าทำ bypass โดยที่ให้ยาอะไรก็คือจะให้เป็น digitalis ก็คือ digitalis เนี่ยมันจะช่วยในการให้หัวใจมันบีบตัวแรงขึ้น cardiac output เพิ่มขึ้น แต่หัวใจก็คือ heart rate มันจะเต้นช้าลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการให้ยาเนี่ยก็คือต้องจับเพาก่อนแล้วก็หลังให้ยานะคะ โดยที่อาการแทรกซ้อนที่จะพบมีอะไรบ้างก็คือ pulmonary hypertension มี infective คือมีการติดเชื้อนะคะของ endocarditis มีปอดอักเสบแล้วก็ heart fail ได้นั่นเอง